เป็นแบรนด์แบรนด์เวียดนาม
ใช่ค่ะ ทั้งในไทยแล้วก็เวียดนามค่ะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจที่มีโอกาสได้ทำงานกับทางเวียดนามด้วย แล้วก็มีแฟนๆอยู่ที่นู่น ก็หวังว่าแฟนๆชาวเวียดนามก็จะโหลด Traveloka App นะคะพี่มัดไปเที่ยวกับน้อง Baifern มาล่าสุดรู้สึกไงบ้างคะที่ฮ่องกงไปกันกี่วันคะ
ใช่ครับ เออไปกันสามวันสองคืนครับ
อ่าแล้วแล้วประสบการณ์
เอออ่ะถามมากถามมากแล้วเรา
แล้วไม่ไปแล้วประสบการณ์เป็นยังไง
อ่ะอะไรอ เออประสบการณ์ไม่ค่อยน่าจำเท่าไหร่ ไม่ค่อยน่าจำเพราะว่าอะไรดีวะ <laughs> มันเกิดเรื่องราวมากมาย แต่ว่าก็ได้เรียนรู้ว่าเออเวลาไปอยู่ต่างประเทศเราจะเห็นนิสัยเบื้องลึกขึ้นไปอีกของเพื่อนๆเรา
เนี่ยเออแปลว่าในไทยไม่เคยเห็นนิสัยของคุณ Baifern เลยเหรอคะ
เห็นแต่ไม่เห็นเท่านี้
แรงมากนะคะ
<laughs> แต่ดีกว่าเดิม รู้เลยว่าแบบต่อให้เราคับขันยังไงเราก็อาศัยอยู่กับเขาได้
อ๋อ แล้วตอนนั้นไปกันกี่คนนะคะ
กี่คนนะ
สิบสาม
สิบสามคนเหรอ
ตอบคำถามไม่ขอโทษด้วยนะคะเพื่อนไม่ค่อยได้ออกงานตอบคำถามไม่คล่องเลยค่ะ
ใช่ อ่ะถามมาดีกว่า
ผลงานเป็นไงบ้างช่วงนี้ครับ
ผลงานนะครับ
มีไหมอัปเดตผลงานหน่อยไหม
ผล ได้ครับ มีเดี๋ยวมีละครปลายปีครับ ชื่อละครผมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ละครรักได้หรือยังครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอ่อซีรีส์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์ด้วยรอติดตามกันครับ
หุยผลงานเยอะมากอย่างนี้มีเวลาพักผ่อนไหมคะพี่มาร์ท
เอ่อก็ก็แบ่งเวลาให้เพียงพอครับ
แล้วทำอะไรอีกคะทำไมผิวพรรณมันถึงได้ดูสดใสอะไรขนาดนี้
เอ่อนอนอิ่มกินน้ำเยอะๆครับถาม Baifern ไม่ได้มา
อ๋อ
Baifern ผลงานเป็นไงบ้างครับ
ผลงานก็ยังไม่เริ่มถ่ายเลยค่ะ
อะไรนะ
ยังไม่เริ่มถ่ายเลย
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวเตรียมตัวเปิดกล้องอยู่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปแล้ว
เตรียมตัวเปิดกล้องอยู่ ยังไม่เริ่มเวิร์กช็อปด้วยค่ะขั้นตอนการเริ่มอ่านบทเล็กน้อยค่ะ
อ่า อ๋อ อ่านไปกี่หน้าแล้วครับ
ก็ประมาณสี่ห้าหน้า บางทีถ้ามีเวลาหน่อยก็ได้ประมาณหกเจ็ดหน้าค่ะ
สนุกไหม
สนุกมากเลย